สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผม นายปองปอนเซอร์ซ่าในรายการที่สัตว์บนลักเกมมิ่ง วันนี้เราก็อยู่กับเกมสยอง Eye the horrow Game นะครับ โอเค ก็เราจะมาเล่นเกมแนวสยองขวัญ กันบ้างนะครับ อย่ามัวแต่รอช้า ไปกันเลย เกมนี้ก็สามารถหาโหลดได้อย่างใน Play Store นะฮะ โอเคครับ ผมจะไม่พูดมากนะ เกมนี้สยองนะ เริ่มมาก็เปิดด้วยการที่เราอยู่ในห้องนอนนะครับ โอเคครับ หลังจากนี้ผมจะไม่พูดนะ เฮ้ย เฮ้ย มีเสียงประตูนะ มีเสียงประตู โอเคครับ ที่นี่ก็เป็นบ้านแล้วใช่ไหม โอเคครับ แบบว่า อยู่ตรงนี้นะ เฮ้ย เสียงเลย เสียงเลย มีประตูครับ มีประตู เปิดไม่ได้นะ เฮ้ ออกมาได้แล้วครับ นั่นมันจัสตินบีเบอร์ดีกว่า เราจะมองหน้าหากำแพงไว้นะ ผมรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่าง ไม่มีอะไรนะ ออกไม่ได้นะ ต้องเผชิญหน้าความเป็นจริง โอเคครับ เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย กลัวนะเว้ย อย่ามานะเว้ย เฮ้ย กล่อง ลัน วิ่ง เขาบอกให้เราวิ่งแล้วควรจะวิ่งนะ เฮ้ย โอ้ โอ้ ไม่เอานะ โอ้คุณซันตาคลอสครับ เนี่ยซันตาคลอสนะเขาจะเป็นเพื่อนเราตลอดยามค่ำคืนนะทุย โอ้โห โอ้โห ที่นี่ที่ไหน ลงอาคมไว้ด้วยนะ เฮ้ย อ้าว เป่าอ่ะ มา เอาดิ มันจุดไฟผมก็เป่าอ่ะ กลัว กลัวด้วย รู้สึกสังหรณ์ไม่ดีแล้วดิ เราจะจ้องประตูไว้ ไม่กระพริบเลยตาไม่กระพริบเลยนะ มีอะไรอยู่ข้างนอกประตูบานนี้ปะเนี่ย อย่านะ เปิดไปอาจจะเอ๋นะ แบบ ไม่อยู่ ที่นี่ที่ไหนวะ อยู่ที่ไหน เหมือนผมอยู่ในห้องไหนสัก แห่งนึงนะ แบบ ไม่กล้าเดินออกไปวะ โอ้โห จากภาพนี้นะครับ แสดงถึงอารยธรรมเมื่อสมัยก่อน นะ คนนับถือปลานะ โอ้โหเสียง มืดขนาดนี้ นี่ที่ไหนวะ แต่วันนี้ผมก็ต้องมาสยบความหลอนกันอ้าวอะไรวะ สำหรับวันนี้ก็ต้องมาสยบความหลอนกันแค่นี้ก่อนนะ ก็ part นี้ยังไม่ได้โดนผีหลอกเลยนะ ก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้า ก็ part นี้ไม่โดนผีหลอกนะ แต่ผมโดนผีหลอกอะหลังจากตัดคลิปไปนะฮะ ก็โดนผีหลอกเลยนะ ก็ความยาว10 นาทีแล้ว บอกอะไรหน่อยนะ ฝากไปติดตามแฟนเพจของทิติศักดิ์ไทยบริลักษ์เกมมิ่ง ตอนนี้ก็มีกิจกรรมของทาง YouTube อยู่นะ นั่นก็คือ ตอนนี้กิจกรรมของผมแหละ คือจะให้ส่งรูปภาพมาทาง Facebook และส่งวิดีโอมาทาง Facebook แล้วผมก็จะเช็คดูนะ เช็คดูเสร็จแล้วก็จะคัดเลือกว่าใครเป็นผู้ชนะ ใครคลิปดีที่สุด ผมก็จะให้ชนะนะ ฉะนั้นสำหรับวันนี้ความสยองก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ part หน้าจะเป็นเกมอะไรก็ได้นะฮะ